สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสกรระดับเขตราชเทวีของเรานะคะได้มาร่วมกิจกรรมนะคะกับงานกาชาดนะคะปี 2569 นะคะที่สวนลุมพินีนะคะเรานะคะมาในบูธของกระทรวงศึกษาธิการค่ะเราเอา วุ้นนมสดนะคะฟรุตสลัดนะคะมาสอนกับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็สนใจที่นะคะที่อยากจะเรียนรู้ก็ถ้าท่านใดนะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะแล้วก็ ต้องการที่จะมาเรียนรู้นะคะก็ มาที่บูธของกสกรระดับเขตราชเทวีเราได้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะยินดีนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้นะคะในเรื่องของวุ้นนมสดฟรุตสลัดนะคะให้กับทุกท่านที่สนใจนะคะแล้วก็ยังมีหลายบูธอีกมากมายนะคะถ้ายังไงก็ชวนเชิญนะคะให้ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมามาเรียนวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นกับเราได้นะคะเชิญชวนทุกท่านค่ะ
ก็กำลังอร่อยนะคะ ถ้าไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันได้รสชาติจากความหวานจากวุ้นอะไรนะคะ ฟรุตสลัดแล้วค่ะ
แล้วท่านี้คุณแม่มองแล้วถ้าสมมุติว่าเราสามารถเอาไปสร้างอาชีพได้ไหมคะเนี่ย
อ๋อได้เลยค่ะคนที่สนใจเอาไปทำเป็นอาชีพ ขายนะคะ จะขายถ้วยละ5 บาทหรือ10 บาทก็ได้นะคะ
อร่อยดีค่ะแบบว่าได้ความหอมของนมแล้วก็ได้กลิ่นของฟรุตสลัด
โอเคค่ะใช้ได้กำลังดีไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
อ่า
แล้วก็คือพอผสมแบบว่าทานไปพร้อมกับวุ้นแล้วมันดูกลมกล่อมไหม
มันกำลังดีมันไม่หวานจัดแต่ถ้าวุ้นอย่างเดียวมันจะจืดไป
มันกำลังดี ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจุดประสงค์เราจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันจะมาเจอกับตัวนี้
อ่า กับฟรุตสลัด
ก็เลยเข้ากันได้เนาะพี่มันเนาะ
เข้ากันได้ดีค่ะ
เข้ากันได้ดีขอบคุณพี่มัดรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติหวานกำลังดีอร่อยค่ะ
หวานกำลังดีคุณชอบหวานไหมจริงๆอะประเด็นอะ
ประเด็นชอบหวานแต่ว่าอันนี้หวานกำลังดีไม่ต้องหวานมาก
อ๋อ
ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่ากลมกล่อมอยู่
กลมกล่อมอร่อยค่ะต้องลองชิมนะคะ
ขอบคุณค่ะสาว TikTok ฉัน